สามเครื่องมือเด็ดสำหรับพ่อค้าออนไลน์ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sleepy Cat ครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเครื่องมือนะครับที่ใช้สำหรับเอาไว้เวลาที่เราจะดึงรูปภาพนะครับจากเว็บไซต์ หรือว่าเอาไปแต่งรูปเอาไปค้นหา หรือว่าเอาไปตัด background อะไรอย่างนี้เนาะก็วันนี้เราจะมาอธิบายกันนะครับว่าผมใช้เครื่องมือตัวไหนบ้างนะครับ แล้วก็มันใช้ยังไงเนาะอ่ะไปกันเลยครับผมที่เครื่องมือตัวแรกนะ เครื่องมือตัวแรกนะครับ ชื่อว่า IMAGEYE เนาะคือเริ่มจากปัญหาเนี่ยเวลาเราหาสินค้ามาได้แล้วนะครับ สมมุติว่าเราอยากได้อ่ะอันนี้ก็ได้ ปัญหาของมันก็คือเราไม่สามารถ Copy รูปอย่างนี้ได้เนาะไม่สามารถคลิกขวาแล้วก็ Copy ได้นะอ่ะเนี่ยไม่สามารถทำได้ ทีเนี้ยคือบางทีเราอยากรู้ว่าเฮ้ยอ่าอันเนี้ยมันสามารถเอาเข้ามาเองจากจีนได้หรือเปล่าหรือว่าเอ่อเอาไปเปรียบเทียบเอาไปดัดแปลงไปไปแต่งรูปอะไรอย่างนี้เนาะเราก็อ่ะมีเครื่องมือนะครับตัวนี้ที่เอามาช่วยนะครับ มันชื่อว่า IMAGEYE เนาะเริ่มต้นเลยคือทุกคนเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า IMAGEYE นะฮะอ่ะนี่กดที่ลิงก์แรกนะครับ กดที่ลิงก์แรก ตัวนี้เนาะแล้วก็อันนี้คือผมติดตั้งไว้แล้วนะ ทุกคนก็กดดาวน์โหลดแล้วก็กดติดตั้งนะ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนนี่นะ มุมบนตรงนี้นะครับ มุมบนขวามือเนาะอ่ะเวลาใช้นะครับ ก็แค่กดไปที่รูปนะครับ ที่เราอยากได้เนาะที่ที่หน้านั้นนะ แล้วกดตัว IMAGEYE นะครับ มันก็จะดึงรูปทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ในหน้านั้นขึ้นมาให้ดูนะนี่มีรองเท้าหมดเลย แต่ว่ามันจะไม่ได้เรียงนะครับ มันจะไม่ได้เรียงนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องลองหาดูนะอ่ะสมมุติว่าเราอยากหารูปอ่าหน้าสุดเนาะที่โชว์อยู่อ่ะก็คือรูปนี้นะ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราอยากได้รูปไหนนั่งก็คลิกไปนะครับ ตรงนี้มันก็จะขึ้นนะครับ ว่าเราคลิกอันไหนบ้างแล้วนะอ่ะสมมุติว่าเราอยากได้สามรูป เราก็กดดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด ทีนี้มันก็จะเข้าไปอยู่ในเครื่องเราเนาะอ่ะนี่เห็นไหมครับ เอามาอยู่ในเครื่องเราเรียบร้อยแล้ว ตัวต่อไปนะครับ อันนี้คือตัวแรกนะครับ ชื่อว่า IMAGEYE เนาะเอาไว้สำหรับอ่าดึงรูปภาพจากเว็บไซต์ที่เราไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะอ่ะตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับ ชื่อว่า Background remover นะครับอ่ะสามารถลองพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือไม่เดี๋ยวผมจะจะแปะลิงก์เนาะเว็บไซต์ไว้ข้างล่างคลิปวิดีโอนะครับอ่ะตัวนี้วิธีใช้งานนะครับก็คือให้เราเอารูปนะครับที่เราดาวน์โหลดมาใส่เข้าไปเนาะอ่ะสมมุตินะครับ เมื่อกี้เราเอารูปมาแล้วเนาะอ่ะตรงนี้จะเป็นพื้นหลังขาวใช่ไหมครับ พื้นหลังขาวเราก็เอามาใส่เข้าไปเลยนะครับ จากพื้นหลังขาวมันก็จะกลายเป็นพื้นหลังแบบโปร่งนะครับ โปร่งตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดแบบนี้ครับ อ่ะนี่เห็นไหมครับ พื้นหลังมันก็จะหายไปแล้วเนาะ อ่านี่อ่ามันเป็นสีขาวเหมือนกันไม่เป็นไร เดี๋ยวจะเอาอ่าเอาไปใส่ในโปรแกรมอีกตัวหนึ่งให้ดูนะครับ ว่าทำยังไงต่อเนาะ พอเราได้พื้นหลังโปร่งแล้ว เราก็ไปแต่งรูปกันนะครับตัวโปรแกรมที่เราใช้แต่งรูปนะครับ ก็จะเป็นตัว CANVA ครับอ่ะตัวนี้นะ ใครที่ไม่เคยใช้ก็นะครับ ก็สามารถล็อกอินด้วยอีเมลได้นะครับ ล็อกอินด้วยอีเมล เริ่มจาก Create Design เนาะเลือกเป็นตัวอ่า Instagram Post นะครับ ตัวนี้นะ ขนาดมันจะ หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ มันจะเป็นขนาดที่พอดีกับ Shopee นะครับ เนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกันเนาะ อ่าเนี่ยเพราะฉะนั้นสามารถ เลือก นะครับ หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ เหมือนกันได้เลย หลังจากนั้นก็ อ่าไปเลือกรูปเนาะที่เราดาวน์โหลดมานะ ผมจะเลือกสองรูปนี้แล้วกัน นี่ อันนี้คือรูปสีขาวเนี่ย มันจะเป็นสีขาว เวลาเรา ใส่ background สมมุติว่าเป็น background เนี่ย เห็นไหมครับ มันจะเป็นสีขาวเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะใช้ไม่ได้นะ ต้องใช้ตัวที่เรา เราตัด background ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ อย่างนี้ สมมุติว่าเวลาเราจะแต่งรูปอะไรมันก็ง่ายนะครับ ก็แค่ เอาข้อความมาใส่ก็ได้ เอาข้อความมาใส่อย่างนี้นะครับ ตัวนี้คือแนะนำเลยว่าดีมากนะครับ ดีมาก คือถ้าเกิดว่าใครที่แบบโอเคลองไปใช้ฟรีแล้วนะครับ ตัวนี้คือใช้ฟรีด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ลองไปใช้ฟรีแล้วรู้สึกชอบก็แนะนำว่าลองไปซื้อตัวโปรได้นะ คือราคาถูกมากเลย ลองหาจากใน Shopee ก็ได้นะครับ นี่ อันนี้ ที่ผมเคยซื้อมานะ ก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ CANVA Pro ส่วนตัวเนี่ยตลอดชีพ ราคาแค่ สามร้อยกว่าบาทเอง นะฮะ ก็คือลองอ่านรายละเอียดดูนะครับ หลังจากซื้อแล้วนะครับ ยืนยันนู่นนี่นั่น ร้านค้าก็จะให้เราแจ้งอีเมลเนาะ แล้วเขาก็จะผูกอีเมลเราให้นะ ประมาณนี้ แล้วเราก็สามารถล็อกอินอีเมลที่เราแจ้งนะครับ แล้วก็ใช้ตัวโปรได้เลย ข้อดีของมันคือมันจะสามารถใช้ฟีเจอร์ได้เยอะนะครับ แล้วก็ ใช้แบบมันจะมีลูกเล่นเยอะครับ หลายๆตัว ที่ตัวฟรีเขาจะล็อกไว้เนาะ เขาจะห้ามใช้อะไรเงี้ย คือเราก็จะใช้ได้หมดเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมอยากขายรองเท้านะครับ ผมก็แค่ อ่ะรองเท้า โอ้ยรอง รองเท้า แตะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีตัวอักษรเปลี่ยนอะไรได้หมดเลยนะ เนี่ยเปลี่ยนได้หมดเลย หรือว่าจะเลือกจากตรงด้านข้างก็ได้ เลือกจากตรงด้านข้างมา อ่ะ ขยายหน่อยนะครับ อันนี้เล็กลงหน่อย หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ ข้างบนหนึ่งร้อยยี่สิบ แบบนี้ก็ได้เนาะ รองเท้าแตะ ใส่สบาย อ่ะ อันนี้คือทำเป็นตัวอย่างให้ดูเลยนะ แล้วก็ปกติผมจะชอบทำแบบนี้ ใส่พื้นหลังเข้าไปนิดนึงนะฮะ เดี๋ยว วางพื้นหลังก่อน อ่ะประมาณนี้จัดกึ่งกลางนะครับจัดกึ่งกลาง เนี่ยมันจะมีเส้นๆบอกให้เนาะว่าเรากลางหรือเปล่านะครับ เปลี่ยนสีนะครับ ตัวนี้คือง่ายทุกคนไม่จำเป็นต้องแบบอ่ารู้ Photoshop ก็ได้นะครับ คือก็สามารถแต่งได้เลยเนาะ อ่ะเนี่ยประมาณนี้ก็ได้สีอาจจะไม่ค่อย ดีเท่าไหร่สีขาว อันนี้เป็นสี ส้ม แบบนี้ก็ได้นะฮะแบบนี้ก็ได้ เนี่ยครับประมาณนี้ครับแล้วเราก็สามารถ ดาวน์โหลดเนาะดาวน์โหลดอ่ะกดดาวน์โหลดไปใช้ได้เลยคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับมาแชร์เครื่องมือสำหรับช่วยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับในการแต่งรูปแต่งสินค้านะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้งานเอาไปลงขายนะครับหรือว่าเอาไปโปรโมทเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนะครับคลิปนี้นะก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงบ้างแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากอุดหนุนร้านเรานะครับสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ข้างล่างเนาะไปดูว่าร้านเราขายอะไรยังไงนะครับแล้วก็มาพูดคุยกันได้เนาะ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย